เชื่อว่าหลายๆ คนเคยเจอความรักในวัยเรียน แต่จะมีสักกี่คนที่มีความรักยาวนานเกิน ห้า ปี แล้วบั้นปลายชีวิตหลังเรียนจบ มันจะเป็นเส้นทางที่คุณต้องเลือกระหว่างงานกับแฟน สวัสดีครับ ผม NNC Channel คลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง หก ปี เป็นหนังปี สองพันสิบห้า เรื่องราวระหว่างคู่รักคู่หนึ่งที่เขามีนิสัยหัวร้อนใส่กันเสมอ ในการศึกษาของทั้งคู่ก็ใกล้จะจบลง และในวันหนึ่งโอกาสทางอาชีพก็ได้เข้ามาเยือน มันก็เลยเพิ่มความเสี่ยงต่ออนาคตของพวกเขาทั้งสอง หนังเริ่มต้นมาที่แดนและเมล ทั้งสองคนคบกันมายาวนานถึง หก ปี ซึ่งแดนเนี่ยหรือว่าฝ่ายชายเขาเป็นเด็กฝึกงานที่ค่ายเพลงแห่งหนึ่ง และเขาก็กำลังจะเรียนจบ ส่วนเมลหรือว่าฝ่ายหญิง เขาเป็นนักเรียนดีเด่น ซึ่งเธอกำลังศึกษาอยู่ที่ปีที่สามอยู่ที่เมืองเดียวกัน อยู่มาวันหนึ่งเมลเธอมีอาการที่เมาหนักหลังจากกลับมาจากปาร์ตี้ที่บ้านเพื่อน แล้วเธอก็มาเล่าให้กับแฟนของตัวเองฟังว่าหลังจากที่เธอไปเที่ยวอ่ะ เธอได้ไปเที่ยวกับเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อว่าเจสสิก้า พอเธอเมาได้ที่แล้ว เธอก็ทิ้งฉันไปหาชายหนุ่ม พอฉันอยู่ตัวคนเดียว ฉันก็มองว่างานนี้มันน่าเบื่อมาก สักพักเจสสิก้าเขาก็เดินกลับมาหาฉัน แล้วก็บอกให้ฉันเนี่ยไปส่งเธอที่บ้าน พอฉันไปส่งเธอที่บ้านเสร็จ ฉันก็ตีรถกลับมาหานาย แดนเขาก็พูดขึ้นมาว่า ฉันบอกไปกี่ครั้งแล้ว เวลาเธอเมาอ่ะให้โทรหาฉัน ฉันจะไปรับ ฉันไม่อยากจะให้เธอขับรถกลับมาคนเดียว แล้วครั้งหน้าก็อย่างงี่เง่าขับรถข้ามเมืองเพื่อจะไปส่งเพื่อนอีก เมลเธอก็โมโหครับว่าแดนเนี่ยตะคอกใส่แค่เรื่องว่าไปส่งเพื่อน เธอก็เลยจะขอตัวกลับ แล้วก็พูดไปว่าที่นี่น่ะมันไม่ต้อนรับฉันแล้ว ส่วนแดนก็เดินเข้ามาห้ามไม่ให้เธอไป แต่เธอก็กลับผลักเขาล้ม แล้วหัวของเขาก็กระแทกกับขอบโต๊ะ พอเธอเห็นคนรักของเธอเจ็บ เธอเนี่ยก็หายเมาในทันที และเธอก็พาแดนไปรักษาที่โรงพยาบาล ในวันต่อมา แดนเขาได้เอาเนื้อเพลงมาส่งให้กับเพื่อนร่วมงานที่มีชื่อว่าอาเมดา เมลเธอก็ลองมาเป็นครูสอนพิเศษให้กับเด็ก เพราะเธอเป็นคนรักเด็ก และก็มีความฝันที่อยากจะเป็นครูหลังเรียนจบ ในตอนค่ำของวันนั้น แดนก็ได้ปาร์ตี้อยู่กับเพื่อนร่วมงานที่สำนักงานเนี่ยจัดขึ้น โดยมีประธานกลุ่มของนักร้องมาร่วมงานด้วย แล้วเพื่อนร่วมงานแต่ละคนก็ต่างแนะนำแดนเป็นเด็กฝึกงานหน้าใหม่ไฟแรงให้กับประธานได้รู้จัก ภาพมาที่เมลเธอกำลังนั่งดื่มอยู่กับเพื่อนๆ แล้วก็คุยเรื่องความรัก ก็มีเพื่อนคนหนึ่งถามเธอขึ้นมาว่านอกจากแดนแล้วเธอเคยคิดจะคบใครไหม เธอเลยตอบกลับไปว่าไม่ ฉันน่ะพอแล้ว ฉันเลิกคิดฉันจะจะหยุดที่เขาคนเดียว ไม่เอาน่าเมล เธอไม่คิดเลยเหรอว่าสักวันเขาจะทิ้งเธอไป พวกเธอน่ะคบกันมาตั้งหกปีแล้ว แล้วเรื่องบนเตียงน่ะเขาน่ะก็คงจะเบื่อเธอน่าดู ฉันน่ะมีวิธีแนะนำนะ ให้เธอน่ะดูหนังผู้ใหญ่ให้มากๆ แล้วความรักของพวกเธอน่ะจะเร่าร้อน จากนั้นเธอก็กลับมาที่ห้องพัก แล้วเธอก็มาทำตามที่เพื่อนน่ะแนะนำ พอดูไปแล้วสักพัก แดนเขาก็กลับมาจากงานปาร์ตี้พอดี เธอเลยรีบปิดคอม แดนเดินมาเห็นแล้วเขาก็เห็นว่าท่าทีของเธอเนี่ยมีพิรุธเขาก็เลยแย่งคอมมาเปิดดู แล้วก็หัวเราะเป็นเสียงดังๆว่าเธอเนี่ยดูอะไรแบบนี้ด้วยหรอ เปล่าเปล่าเพื่อนฉันน่ะแนะนำมา เพื่อให้ความรักของเราน่ะเร่าร้อนมากกว่านี้ ฉันก็เลยต้องดูมัน แล้วฉันถามจริงๆหน่อย เธอน่ะเบื่อไหมเวลาที่เรามีอะไรกัน ฝ่ายชายก็เลยตอบไปว่าไม่ แล้วก็บอกกับเธออีกว่าเดี๋ยวฉันน่ะจะพาเล่นผีผ้าห่ม จากนั้นทั้งสองคนก็มาแปรงฟันอาบน้ำก่อนที่จะขึ้นเขียง เวลาที่แปรงฟันอยู่นั้น แดนเขาก็พูดว่าอาเมด้าน่ะบอกฉันว่าพวกเขาจะไม่เก็บเด็กฝึกงานไว้นานเกินกว่าปีหนึ่ง เพราะงั้นฉันน่ะอาจจะมีสิทธิ์ที่จะเลื่อนขั้น ส่วนเมลก็ดีใจกับแฟนตัวเอง เพราะว่าเขาจะได้ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว จากนั้นพวกเขาทั้งสองคนก็มานอนกอดกันที่เตียง ในวันต่อมาทั้งสองคนก็นอนดูทีวีกันอยู่ อาเมด้าเขาก็ส่งข้อความมาชวนแดนให้ไปปาร์ตี้ที่คอนโดที่พวกเขาเนี่ยจัดขึ้น แดนเขาก็เลยชวนเมลไปด้วย แต่เธอเนี่ยก็กลับปฏิเสธ เพราะว่าพรุ่งนี้เธอต้องเข้าเรียนตั้งแต่เช้า ฝ่ายชายเนี่ยเขาก็บอกไปว่าไปเถอะไปดื่มแค่แก้วเดียวเอง ถ้าไม่สนุกจริงๆเนี่ยเดี๋ยวฉันน่ะจะพาเธอกลับ แล้วฉันก็จะกลับมาเป็นเพื่อนเธอเอง ความที่เมลเนี่ยรักผัวมาก เขาก็เลยต้องพาแดนไปที่งาน จากนั้นทั้งสองคนก็มาแดนเขาก็สนุกอยู่กับเพื่อนร่วมงาน ส่วนเมลเนี่ยก็นั่งดื่มอยู่คนเดียว เธอก็เลยบอกกับแดนว่าฉันเหนื่อยมากแล้ว ฉันอยากจะกลับบ้าน พรุ่งนี้เนี่ยฉันต้องเรียนเช้า แต่ฝ่ายชายเขาก็พูดว่านี่เรื่องงานนะ มันเป็นสิ่งสำคัญเลยสำหรับฉัน ฉันต้องอยู่กับคนพวกนี้ ฉันน่ะก็จะกลับคนเดียวก็ได้ ส่วนนายน่ะก็สนุกอยู่กับเพื่อนร่วมงานเลย แล้วเธอก็ตัดสินใจเดินกลับไปพร้อมกับความผิดหวังที่แฟนของตัวเองเนี่ยเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ว่าจะพาเธอกลับไปด้วย ตัดภาพมาที่แดนเขาเนี่ยอยู่กับอเมด้าเพื่อนสนิทที่ทำงานด้วยกัน แล้วทั้งสองคนนี้ก็คุยเรื่องราวความรัก แดนเขาก็เล่าเรื่องราวความรักระหว่างเมลกับเขาให้กับอเมด้าฟัง ส่วนอแมนด้าเขาก็เล่าว่าฉันน่ะโสดมานาน นานมากจนไม่ได้คิดว่าจะคบใครยาวๆแบบนายเลย ถ้าฉันจะคบฉันก็คบแค่หนึ่งอาทิตย์ ไม่งั้นก็หนึ่งเดือน แต่ส่วนมากที่ฉันคบน่ะฉันก็คิดแค่เรื่องเซ็กมากกว่า เธอพูดจบ เธอเนี่ยก็กระโดดลงน้ำให้ตัวเองเปียกแล้วก็หนาว เพื่อจะให้แดนเอาผ้าห่มมาห่มให้ จากนั้นทั้งสองคนก็แลกลิ้นกันในอารมณ์ชั่ววูบ พอตั้งสติได้แล้วแดนเนี่ยเขาก็เดินถอยออกมาและพร้อมกับพูดคำว่าขอโทษ อแมนด้าเขาก็ไม่ได้คิดอะไร แล้วเขาก็คิดกับแดนก็แค่เพื่อนร่วมงานเท่านั้น พอตกค่ำทั้งสองคนแดนแล้วก็เมลเขาก็ไปปาร์ตี้ที่บ้านเพื่อนอีกเช่นเคย เขาก็มองหาเบก้าเพื่อนของเธอที่นัดกันมางานปาร์ตี้นี้ แต่เบก้าเขาก็ยังไม่ได้อยู่ที่งาน เธอจึงยืมโทรศัพท์ของแดนเพื่อจะโทรหา พอเดินไปที่เงียบๆเพื่อจะกดโทรศัพท์โทรหาเพื่อน เธอก็เห็นอแมนด้าส่งข้อความมาหาว่าคิดถึงจูบแรกของเราเมื่อคืนวานนี้ วันนี้น่ะเราขอลองอีกสักครั้งหน่อยได้ไหม จากนั้นสีหน้าของเธอก็เปลี่ยนไป เธอเนี่ยก็จับโทรศัพท์แล้วก็เดินตรงมาหาแดนพร้อมกับด่าแดนว่าแกน่ะเอาโทรศัพท์ไปคุยกับแฟนของแกอเมด้านู่นแล้วเมลเขาก็วิ่งหนีออกจากงานส่วนแดนเนี่ยก็วิ่งตามมาง้อและเขาก็ง้อแล้วก็อธิบายว่าเรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นมายังไงง้อไปง้อมาจนกระทั่งตำรวจมาเห็นแล้วเขาก็คิดว่าแดนเนี่ยทำร้ายผู้หญิงตำรวจก็เลยจับเขาใส่กุญแจมือเขาก็เลยบอกว่าเราเน่ะเป็นแฟนกันเราแค่ทะเลาะกันเฉยๆเมลเธอช่วยพูดกับตำรวจให้ฉันหน่อยสิส่วนเมลเนี่ยเธอก็เอาแต่นั่งร้องไห้แล้วก็ไม่พูดอะไรเลยพอเธอตั้งสติได้เธอก็ค่อยมาบอกกับตำรวจว่าเราก็แค่ทะเลาะกันเราเป็นแฟนกันแต่ที่ไหนได้มันก็สายไปแล้วตำรวจก็ได้เอาตัวแดนไปที่โรงพักแล้วตำรวจก็จับแดนไปหนึ่งวันเต็มจนกระทั่งแดนถูกปล่อยตัวในวันปล่อยตัวเมลเขาก็ได้มายืนรอรับเพื่อจะพาแดนเนี่ยกลับไปส่งที่บ้านแต่พอขับรถไปแล้วเมลก็พยายามจะขอโทษเรื่องราวที่เกิดขึ้นและให้อภัยเรื่องจูบของอเมด้าแต่แดนเขาก็ไม่สนใจแล้วก็เอาแต่นั่งเงียบไม่คุยอะไรเลยต่อมาประธานค่ายเพลงเนี่ยเขาก็ได้เรียกแดนเข้าไปคุยเรื่องงานเราอยากได้คนดูแลเด็กๆหน้าใหม่ที่กำลังจะเข้ามายังค่ายเพลงของเราที่บรุกลินและฉันก็อยากจะเลือกนายให้เป็นคนดูแลที่นั่นนายสนใจที่จะไปที่นั่นไหมฉันน่ะก็ยังไม่ได้รีบเท่าไหร่นะนายน่ะก็ลองกลับไปคิดดูสักสองสามวันก่อนฉันน่ะเข้าใจนะว่านายน่ะมีชีวิตอยู่ที่นี่แล้วก็มีแฟนอยู่ที่นี่ด้วยแต่แล้ววันหนึ่งที่มาถึงนายต้องเลือกทางเดินชีวิตของตัวเองมันก็ต้องได้อย่างเสียอย่างอยู่แล้วแดนเขาก็ตอบตกลงแล้วเขาก็ยิ้มดีใจแล้วก็เดินออกจากห้องนั้นไปดีใจกับอแมนดาตัดภาพมาที่เมลหลังจากที่เธอเนี่ยทำให้แฟนของตัวเองต้องติดคุกแล้วเธอก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากนั่งเหงาอยู่ในห้องจนเพื่อนของเขาเข้ามาชวนไปเที่ยวแต่เธอก็ปฏิเสธพร้อมกับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาแดนไปหลายรอบแต่แดนก็ไม่รับโทรศัพท์ของเธอเลยแม้แต่สายเดียวนั้นเธอก็ตัดสินใจออกไปเที่ยวกับเพื่อนและก็มีเพื่อนคนหนึ่งแนะนำชายหนุ่มผมยาวให้กับเธอรู้จักแล้วก็ชวนชนแก้วเพื่อลืมแฟนเก่าของเธอซะพอดื่มกันเสร็จเมาได้ที่แล้วเพื่อนของเธอแล้วก็หนุ่มผมยาวก็ได้หิ้วเธอกลับมาที่ห้องแล้วเพื่อนของเธอเนี่ยก็บอกให้หนุ่มผมยาวคอยดูแลเธอด้วยนายจะพักที่นี่ก็ได้เธอไม่ว่าอะไรหรอกด้วยฤทธิ์ที่เธอเนี่ยกำลังเมาอยู่เธอก็เห็นไอ้หนุ่มผมยาวกลายเป็นแดนแฟนของเธอซะงั้นแล้วเธอเนี่ยก็จับมือถือแขนกับไอ้หนุ่มผมยาวพอหนุ่มผมยาวได้ใจเขาก็เห็นว่าสาวคนนี้แหละได้แน่นอนเขาก็เลยเข้าไปจูบปากแต่พอสติของเมลดึงกลับมาได้แล้วเขาเนี่ยก็บอกให้ไอ้หนุ่มผมยาวออกจากห้องนี้ไปซะเธอก็รีบโทรหาแดนแล้วก็บอกว่าให้มาที่ห้องเดี๋ยวนี้ฉันมีอะไรจะเล่าให้ฟังพอแดนมาถึงเธอเนี่ยก็เล่าความจริงหมดทุกอย่างเลยไม่ได้ปกปิดอะไรทั้งนั้นส่วนแดนเขาก็เห็นใจนะครับแล้วก็เลยนอนกอดเธอไปคืนหนึ่งเช้าวันต่อมาเขาก็บอกกับเมลว่า ที่ค่ายเพลงน่ะเขาเสนองานให้ฉันชิ้นหนึ่งด้วย ส่วนเมลก็ดีใจหนักแล้วก็เข้าไปกอด แต่แดนเขาก็บอกว่าอย่าดีใจอะไรเลย ฉันน่ะเสียใจมากกว่า ฉันน่ะต้องไปดูแลคนอยู่ที่นิวยอร์กในฐานะผู้ช่วยของเจสันเออไม่ต้องห่วงเรื่องอะไรหรอกนะ แค่ปีเดียวเองเราน่ะก็จะคบกันระยะไกล และเราก็จะพิสูจน์ใจกันด้วยแต่เมลเนี่ยเขาก็ไม่เชื่อใจครับ แล้วเขาก็บอกว่าตั้งแต่เราคบกันมาเนี่ยนายน่ะจะมาหนีฉันแบบนี้เหรอ แล้วระยะเวลา หก ปีล่ะ ส่วนแดนเขาก็บอกว่างานนี้น่ะฉันก็อยากได้มานานแล้ว เธอน่ะก็น่าจะยินดีกับฉัน ส่วนเมลเขาก็สติแตกจู่ๆเนี่ยก็จะมาหนีเขาไปอยู่ที่นิวยอร์กห่างกันครึ่งค่อนโลก เขาก็เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็เลยหัวร้อนใส่แล้วก็ไล่แดนเนี่ยออกไปจากบ้านหลังนั้นซะ โดนไล่ออกมาจากบ้านของแฟนตัวเอง เขาเนี่ยก็อยากจะเริ่มชีวิตใหม่ เพราะว่าเขาต้องไปที่นิวยอร์ก แดนก็เลยโทรหาอแมนด้าให้มาหาเขาที่ห้อง จากนั้นทั้งสองคนก็จัดกันไปหนึ่งยก พออแมนด้าเขากำลังจะออกจากห้อง เมลเนี่ยเขาก็เปิดประตูเข้ามาพอดี แล้วก็เห็นจะจะคาตา ส่วนอแมนด้าเขาก็ชิ่งหนีอย่างไว เมลเห็นแบบนั้นเนี่ยเขาก็โกรธมาก แล้วเขาก็เอาแก้วเนี่ยปาใส่แล้วก็บอกว่าที่ฉันมาเนี่ยฉันก็อยากจะมาปรับความเข้าใจที่นายเนี่ยจะย้ายไปอยู่ที่นิวยอร์กแล้วฉันก็จะย้ายไปอยู่ด้วย แล้วดูภาพที่ฉันเห็นสิแล้วดูนายทำกับฉัน แล้วเมลเขาก็ผลักแดนเนี่ยล้มใส่แก้ว แล้วแก้วนั้นก็บาดขาของเขา ในความรักที่เมลเนี่ยมีให้กับแดนมาตลอด หก ปี เธอเนี่ยก็เลยพาแดนมาที่โรงพยาบาลเพื่อจะรักษา ฝ่ายชายเขาก็พูดกับฝ่ายหญิงว่าฉันน่ะก็ไม่อยากเลิกกับเธอเลย ฉันขอโทษได้ไหมแล้วเราเน่ะก็มาปรับความเข้าใจกันใหม่ ส่วนฝ่ายหญิงก็พูดขึ้นมาว่า บอกสิว่าเธอน่ะรักฉัน และอยากใช้ทั้งชีวิตอยู่ร่วมกับฉัน พอแดนได้ยินคำนี้เขาเนี่ยก็กุมขมับแล้วก็ไม่พูดอะไรเลย ส่วนเมลเขาก็เข้าใจแล้วว่าความรักหกปีระหว่างเขาทั้งสองคนเนี่ยมันไม่มีค่าอะไรเลย แดนหมดรักเธอแล้ว แล้วเขาก็ต้องไปใช้ชีวิตใหม่อยู่ที่นิวยอร์ก ส่วนเมลเธอก็ต้องทำใจยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วหนังเรื่องนี้ก็จบลง ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ